กับผมนักเรียนนายร้อยพันกรประพงศ์ตอนวิศวกรรมเครื่องกลเลขที่ 5 ครับ ข้อชี้แจงพื้นที่ปฏิบัติการในภูมิประเทศจำลองดังนี้นะครับ พื้นที่ปฏิบัติการด้านซ้ายพิกัด QR 3182 ด้านขวาพิกัด QR 3482 นะครับ ด้านบนซ้ายพิกัด QR 3185 ด้านบนขวาพิกัด QR 3485 ครับ มีภูมิประเทศสำคัญ ด้านซ้าย เขามะค่าทอง ด้านขวาเทือกเขาตะแบก เส้นแบ่งเขต 102 อยู่ทางปีกซ้าย ตำบลติดต่อมี 2 ตำบล ฐานออกตีนะครับ อยู่บริเวณพิกัด QR 338228 แนวออกตีเป็นแนวชายป่า เส้นหลักการรุกทิศทางเข้าตีทิศทาง 340 องศา ขั้นการปฏิบัติแนวขั้นเขียว ลักษณะแนวเป็นแนวของถนนลูกรัง อยู่ห่างจากแนวออกตีประมาณ 800 เมตรครับ แนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้าย มีลักษณะเป็นลำรางนะครับ ที่หมายพิกัด QR 339843 ลักษณะเป็นลาดหน้าเนิน จบคำชี้แจงขอบคุณครับ